คุณกำลังดู Auto Car Garage ช่องของคนรักรถและเทคโนโลยีที่นี่เราจะพาคุณไปดูทุกความเร็ว ทุกนวัตกรรมใหม่ล่าสุดอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วไปลุยกันเลย Fast Cut Clip of Missile Launches Futuristic Vehicle Explosion and Map of Thailand Zooming In นี่คือสิ่งที่ทุกคนพูดถึงตอนนี้ สองพันยี่สิบหก Thailand Missile ZTZ ขีดล่าง ห้าสิบหก มันไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคือจรวดที่เปลี่ยนเกมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมันเร็วแรงและแม่นยำกว่าที่เคยมีมาราคาเหรอ คุณเดาไม่ถูกแน่นอนเพราะตัวเลขนี้ทำให้ทั้งโลกอึ้ง เราจะพาคุณไปลึกทุก detail ภายในไม่กี่นาที เตรียมใจให้พร้อมเพราะนี่คืออาวุธที่อาจเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ถ้าคุณยังไม่รู้จัก ZTZ ขีดล่าง ห้าสิบหก คือขีปนาวุธยุทธวิธีพิสัยกลางรุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นในประเทศไทย โดยเป็นความร่วมมือระหว่างทีมวิศวกรทหารไทยและบริษัทเอกชนด้านอากาศยาน ผลงานนี้ถูกเปิดตัวครั้งแรกในงาน Defense Expo สองพันยี่สิบห้า และตอนนี้ในปี สองพันยี่สิบหก มันได้เข้าประจำการอย่างเป็นทางการ สิ่งที่ทำให้ ZTZ ขีดล่าง ห้าสิบหก โดดเด่นคือระบบนำวิถีแบบ Hybrid Navigation ที่ใช้ทั้ง จี พี เอส ความถี่สูงและ เอ ไอ อัลกอริทึมใหม่เพื่อปรับเส้นทางอัตโนมัติ สามารถยิงได้ไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ด้วยความเร็วแมทหกนั่นหมายความว่ามันสามารถโจมตีเป้าหมายได้ภายในไม่กี่นาทีหลังยิงออกไป ตอนเปิดตัวสื่อหลายสำนักรายงานว่าราคาต่อหนึ่งลูกของ ZTZ ขีดล่าง ห้าสิบหก อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท แต่ราคานี้ไม่ใช่แค่จ่ายให้กับขีปนาวุธอย่างเดียว เพราะรวมถึงระบบยิงเคลื่อนที่ Mobile Launcher และระบบควบคุมการยิงแบบเรียลไทม์ที่ใช้ซอฟต์แวร์ไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นยังมีแพ็กเกจแบบเต็มที่กองทัพไทยเลือกซื้อ คือชุด ZTZ ขีดล่าง ห้าสิบหก Battery Set หนึ่งชุดประกอบด้วยขีปนาวุธ แปด ลูกรถยิง สี่ คัน และศูนย์ควบคุมเคลื่อนที่ซึ่งราคาชุดเต็มนี้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว แต่คำถามสำคัญคือทำไมต้องลงทุนมหาศาลขนาดนี้ เหตุผลหลักคือเพื่อเสริมศักยภาพการป้องกันประเทศในยุคที่ภัยคุกคามเปลี่ยนไป ZTZ ขีดล่าง ห้าสิบหก ถูกออกแบบมาให้จัดการได้ทั้งเรือรบ เครื่องบินรบและเป้าหมายบนบกที่เคลื่อนที่เร็ว มันสามารถติดหัวรบได้หลายชนิดทั้งแบบระเบิดแรงสูงและหัวรบเจาะเกราะทำให้เป็นอาวุธที่ยืดหยุ่นอย่างมาก และถ้าคุณคิดว่ามันเป็นแค่ของไทยใช้เอง คุณคิดผิดเพราะมีรายงานว่าประเทศในอาเซียนอย่างอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์กำลังเจรจาซื้อด้วย ราคาส่งออกจะถูกกว่าเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูก พูดถึงดีไซน์ตัวจรวดมีความยาว เก้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดแปด เมตร ใช้เทคโนโลยี Stealth Coating ที่ทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากขึ้น และใช้เชื้อเพลิง Solid Fuel แบบใหม่ที่จุดระเบิดได้รวดเร็ว แล้วทำไม ZTZ ขีดล่าง ห้าสิบหก ถึงเป็นกระแสในโลกออนไลน์ เพราะหลายคลิปที่หลุดออกมาแสดงให้เห็นการยิงจริง ที่สามารถทะลุทะลวงเป้าจำลองได้แม่นยำ แม้ยิงจากระยะกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร แถมระบบ เอ ไอ ของมันยังสามารถแยกแยะเป้าหมายปลอมกับจริงได้ภายใน สาม วินาที นี่ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของประเทศไทยในเวทีโลก และสำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยีแบบเราๆมันคือผลงานที่ต้องติดตาม แต่คำถามที่หลายคนอยากรู้คือถ้าเทียบกับคู่แข่งในภูมิภาค เช่น บรามอส ไอ ไอ ของอินเดีย หรือ ซี เอ็ม สี่ร้อยหนึ่ง ของจีน ZTZ ขีดล่าง ห้าสิบหก สู้ได้ไหม คำตอบคือในด้านความเร็วและระบบนำวิถี ZTZ ขีดล่าง ห้าสิบหก ไม่เป็นรองใครแต่ข้อเสียคือจำนวนการผลิตที่ยังน้อย เพราะเพิ่งเริ่มสายการผลิตในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้กว่าจะผลิตได้จำนวนมากต้องใช้เวลา และสุดท้ายราคาก็ถือว่าแรงถ้าเทียบกับงบประมาณกองทัพหลายประเทศ แต่สำหรับไทยมันคือการลงทุนระยะยาวเพื่อป้องกันประเทศ Music Build Up Again นี่แหละคือทุกอย่างเกี่ยวกับ Thailand Missile ZTZ ขีดล่าง ห้าสิบหก ปี สองพันยี่สิบหก ทั้งราคาและความล้ำที่คนทั้งโลกจับตาอยู่ คุณคิดยังไงกับขีปนาวุธรุ่นนี้ ราคาคุ้มไหมกับสิ่งที่ได้ คอมเมนต์บอกเราเลย และอย่าลืมติดตาม Auto Car Garage เพื่อไม่พลาดทุกเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก กดไลค์กดแชร์และเจอกันคลิปหน้า